เอาเก็บเก็บโอ้ยเก็บได้เสยว้าคือเก่งแท้อู้
อันล่ำ
ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มานี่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  ขึ้นหอดกันบอขึ้นหอดกันบอ
ลงไปใน
ข่าวเอ้ย ข่าว นู่นน่ะแม่แม่มาหาเยอะเลย
มาเรียกมาเรียก
แม่แม่ได้อ่างน้ำมาให้ด้วย
กินหญ้าแล้วกินไม่ได้แล้วเขาก็ปาก
จากนครราชสีมาเพิ่นแบกอ่างน้ำมาให้พร้อมเฮ้เฮ้เฮ้
กินหญ้ามันแม่
มาเร็วมาเร็ว พ่อเจมเอิญมา
มามานี่เอาในในกินในเขาเล่นมา
พ่อเจมเอิญมา เออพ่อเจมเอิญมาเล่นเออ มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นพี่ไดโนเสาร์จ้าเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ตอนตอนช่วงแรกๆนี่เขาจะเป็นที่ดูดเลยเขาดูดเขา
<laughs> พอดีนะคะเพิ่งลงจากรถมาพอดีเลยแม่แม่ก็มาพอดีเลยนะคะมารถตู้หนึ่ง
ที่เตาแตก
พี่เต่าขาด <laughs>
เอาเล็บเขาเอาเล็บจิกื
อ ม
อันนี้ก็เปไว้ผูกผูกเวลาผูกเข้าไปนอนข้างใน ผูกเป นอนเปนอนเปแต่ว่าถ้าพ่ออยู่ด้วยค่อยกล้าขึ้นนอนก็จะเอาเอาก้น
ดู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 โจเลย ดูโจเลย โอ้โห นั่นนั่นจะไปไหน หนูจะไปไหน ฮะ
พี่เขาเป็นตัวเมียบ้านนี้มีแต่สาวสาว
อืมน่ะพี่เรียกใบข้าวใบข้าวไปหาพี่หน่อยเร็ว เร็วไปหาพี่หน่อยเร็ว
เขาเป็นสาวปีใหม่อีกสามสี่ปีนี่ก็เราก็หาหนุ่มๆมาไปหาหนุ่มๆก็ได้สิบกว่าปีเป็นสาวเป็นวัย
นี่นะคะมีอ่างน้ำมาให้น้องด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลำลำรวยๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าเงินไหลกองทองไหลมาแบกลงจากรถนะคะ <laughs> แบกลงจากรถมาเลยนะคะโอ้โห ยอดสุดยอด
หายหมดแล้วก็แม่ตอนอาบน้ำ
เอานู่นไปแก่แล้ว
นึกว่าจะเอาทรายเข้าบ้านเลยเพราะว่าเขาขุดเวลาเวลา
เขาเอ้ย ข้าว ข้าวจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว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 เฮ้ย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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วไหนไหนไหน เย้ หัวดะหัวดะ
ฟันฟันหนีเขาขาวแล้วขาวมองเห็นเขา
จ้า โหทักทายแม่แม่ทุกคนเลย นู่นน่ะพี่เขาเรียกใบข้าว ไปเร็ว หืมหืมหืม อืม
ถ้าผมเข้าไปด้วยมัน มันเล่นด้วยจนแม่มันเรียกจนไม่ไปเลย ถ้ามัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเนี่ยพี่พี่เรียกอยู่นี่เร็ว
ข้าวข้าวเฮ้ย
อืม
ข้าวข้าว
น่ะ น่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฮะ ได้ยินไหมได้ยินไหม
มาพี่เร็วเร็ว
ใบข้าวเอ้ย
มาเล่น
เมื่อบานบัวบานถึงหลังคาบอกว่า
ครับ บ้านบัวบาน
บัวบานอยู่พูดนะหลังคา
น่า
เอาฉันดูของฉันเนาะ
น่า
ไม่ได้หาคน
มามามานี่มา
อืม อืม โอ้เข้าไม่ถูก เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่ไงคะมันเป็นลาดยางหมดเลย อืมใช่ใช่เขาไม่มีป้ายติด
จับไปผมก่อนตัว
โอ
ไปเท้าเห็นไหม
้
ไอเราก็ดูคลิปอยู่
จ้า ขอบคุณค่ะโอ้ดันโป
มามามา
อืม แน่แน่แน่
ระวังหลุมนะยังไม่ได้เอาเสาเข้า
ฮิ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 
น่ะ ติดท่อ
อืม
ติดท่อเขาน่าดูเลยนะดูน่ะ
อืม
เอาให้ให้สาวๆจับหน่อย
นี่ก็ใส่นี่ก็ผูกโบ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ใส่ชุดผูกโบ
อืม
เด็กน้อยแหบก้น
อืม
เล่นกับพ่อก็อย่างดี
ใช่ค่ะ
มันจะชนนี่แหละดัน
เออ กิ้งกันอยู่นี่แหละอืม
ชนชนชน ดันดันสู้
อืมดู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 
แรงนะ
ไปหยอกกับพ่อเขา
ถ้าถ้าตัวเล็กๆนี่ดันล้มเลย เอาไปก้าวถ่าย
เอาไปข้าวไปข้าวถ่ายรูปกับพี่น้อย
โอ้ยเหยียบรองเท้าวะ
ไปข้าวมาถ่ายรูปกับพี่น้อย
ยังใส่เอ้ยหันหน้าไปหาพี่หน่อย
<laughs>
ปีนปีนปีน ปีน ปีนไปก่อนนะสาวใกล้ๆกันเลย
ตาเหลือกเลย
เออปีน
ตาเหลือกเลย ตาเหลือกเลย อืม
เอายืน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 ง่อย
เออยืนก้อนยืนก้อนเบิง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 
โอ้ยมาดูแต่พอ
เบิงเบิงโอ้พวกนายกพอขึ้น <laughs>
มายกแต่พอ อันนี้นี่นี่เหยียบนี่เหยียบนี่ถ่ายรูปนะ ยังไม่กล้าเหยียบขึ้น
อืม แม่ข้าว อุ้ยอยากหยอกแห้งพุ่นพุ่นพุ่น
ดาวมงคล
ถ่ายไหม
พุ่นพุ่นเอาตูดใส่กัน
ยืนถ่ายนี่เพราะว่าชน จะชนใส่ไม้
เข้าไม่ได้หรอกชน
จะดันใส่ไม้มันจะมันจะเล่น
น้องเขาจะดันไหม
แรงเยอะเอง
อืมตอนนี้แรงกำลังเยอะแล้วแล้วเขาจะดัน
เอายกขายกขายกขา
อืม
ยกขา
เงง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 กอดพอ กอดพอ
ยกขา
ช้างไงล่ะยกขาน่ะ
ขาขายก
เออเขาเรียกใบข้าวยกขา
<laughs>
แม่ตายเขาชื่อแม่ตาย แม่เขาแม่เขาเก่งใจมากินนมเขาดันเต้าให้ลูกกินนมโอ้โห
นี่ตันเต้า
อืม
แรกๆมีเวลานอนนอนไม่ยอมกินนมนี่
แม่แม่เสื้อดำมาจากเยอรมันนะคะ
อุ้มเลย
อืม แม่แม่บอกว่าดูตั้งแต่คลอด
เล่น
เต้าอยู่ด้านหน้าค่ะนั่นไง
ครับ
อืม
ขาหน้าสองเต้า
นมเขาเลย แต่ลูกไม่ค่อย
โอ้โจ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 บนสูงบนสูง มาทางนี้มาทางนี้พี่แม่แม่แม่อยู่ทางนี
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เร็ว
้ หันหน้ามาเร็ว คนฉวยนั่นนั่นใส่เกียร์ถอยแล้วเว้ย <laughs> เอาใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอย
นั่งนั่งนั่ง นั่ง
ใต้ท้องเริ่มมีราวแล้วนะ
นั่งเออ
น่าน โอ้เก้าอี้อย่างดี อืม ขี้อ้อนขี้อ้อน
อ้อน อ้อนเนี่ยอ้อนพ่อเขา
อืม
เอ้ยตายละตายละ
อื
เอาไปฝากให้ยายจินดาขึ้น
ม
เอาใส่รถตู้ไป
อุ้มขึ้นรถเลย
ใส่รถตู้
<laughs>
ไปเล่น
อุ้มขึ้นรถเลย
เอานั่ง
อืมอืม
เอานั่งดีๆมันจะหงายหลังเลย
อืม
ไม่อึดอยากให้หน่อย
อืมอืม
เป็นไงล่ะ
อืม
เออพี่บอกเดี๋ยวจะหงายหลัง
ก็เห็นหน่อย
โอ้ตาดีละเห็นละขวัญตาละขวัญใจเลยเห็นตา
<laughs> อืม
เออสาวน้อยระวังหลุม หลุมไม่ได้เอาเสามันจะเอาเสาเข้าไม่ได้เอาเสาเข้าจะที
ไม่พี่จับแน่
อืมให้พี่จับเนี่ย
จ้าเอาเก็บเก็บโอ้ยเก็บได้เสยว้าคือเก่งแท้อู้
ทำร่ำรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ เออร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เอาเก็บของได้เก็บได้สิ
เก็บได้เสยอ้า
สุดยอดเลยเก็บได้
เออ
อ่าเก่งเลยเอาเก็บไหม
ไหนเอาเก็บเก็บใหม่สิ เอาเก็บไหมเก็บไหมเก็บเก็บ
เก็บเลยเก็บ
เก็บ เก็บก่อนเก็บ
เก็บเออสูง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 
เอ อบนสูงโอ้
เอ้ย
เก่ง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 เอาเก็บไหมเก็บไหม
เอาเก็บไหมเก็บไหม เก็บเออเก็บสูงสูง
เก็บเก็บเก็บลูกเก็บ
สูง
หมอเก็บพุ่นแม่
สูงสูงเออเนี่ยเออเนี่ยเออเก็บเก็บเออเนี่ย
เออเก็บเก็บ
เก็บ เก็บเออเนี่ยเก็บ
เอาคุมอยู่คุมอยู่ คุมอยู่เก็บได้บ่
เก็บ เก็บ เก็บหญ้าหรอปะเนี่ยเก็บเออเนี่ยเก็บเก็บไหมเก็บ
เก็บ
มันไม่งอมันไม่งอเอา
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเนี่ย
เอาความพยายามของหนูเอาเอา
เอาเก็บเก็บ
เอา เอาเอา
เก็บได้ไหมเอาเก็บได้ไหมเอาดูดเออเก็บเออ
เอา ดูดขึ้นมาดูดดูดขึ้น เออดูดขึ้น
สูงเออสูง
ดูดขึ้นดีๆ
สูงสูง
พอเต็มต้องพับให้งองอเนี่ย
งอเอา
เออบ่บ่งอเก็บบ่ได้เอา
ระวังตกเด็กน้อย เอาเก็บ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 เออ
เอาเก็บไหมเก็บไหม
เอาหน่อยเอาเก็บเออหน่อยเก็บเก็บได้ไหมเออ เก็บเออเออสูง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 
เอ อใส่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 
สูงสูงสูง
ใส่ใส่ใส่
สูงสูงสูง
เข้าปากเข้าปาก เก่ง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  อ่า
อัน วันนั้นลอตเตอรี่มาไม่เคยให้จับสักทีจับได้ลอตเตอรี่
จับค่ะจับ
ได้แต่ว่ามันได้เก้าสอง
มันออกเก้า เก้า มันออกเก้าหนึ่งแต่ได้เก้าสองแหม
ออกเก้าหนึ่ง
เสียดาย
ลุ้นๆเลย
จ้า เยะเยะเยะ กอดขาและกอดขาและ อืมได้อ่างมาแล้ว
เปิดเปิดหน้ามึง